สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง SP Max High ค่ะ วันนี้ก็มีมาแนะนำอีกหนึ่งคันเป็น Isuzu D-Max V Cross นะคะ เข้ามาเปลี่ยนผ้าเบรกหน้าหลัง เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยว่าเป็นผ้าเบรกตัวไหนค่ะ นี่ก็จะเป็นผ้าเบรกที่จะใส่กับ Isuzu D-Max นะคะ เป็นผ้าเบรกหน้าของ m i l Spec NEXZTER เป็นของแบรนด์ญี่ปุ่นนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นสีแดงนะคะ ช่วยทำให้เบรกได้ดีนะคะ ตัวนี้จะฝุ่นน้อยกว่ายี่ห้อทั่วไปนะคะ เนื้อละเอียด แบบนี้เลยนะคะ สำหรับ Isuzu D-Max V Cross ที่เข้ามาเปลี่ยนผ้าเบรกหน้าก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทางร้านก็ได้แนะนำเป็นผ้าเบรกของ m i l Spec NEXZTER นะคะ ตัวนี้เป็นของแบรนด์ญี่ปุ่นนะคะ ที่สำคัญนะคะ ยังช่วยทำให้เบรกได้ดียิ่งขึ้นนะคะ เนื้อละเอียดฝุ่นน้อยนะคะ ตัวนี้ขอแนะนำเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านอื่นที่สนใจสามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 02-459-4626 หรือว่าทางแฟนเพจได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณลูกค้า Isuzu D-Max V Cross มากๆที่เลือกใช้บริการ ร้าน SP Max High ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ